สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ของแอดหนุยนะครับ วันนี้มาเจอสรุป เก้าชุดหลักของ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะครับ งวดนี้ผมวางตัวเลขของปากแดงศักดิ์สิทธิ์ไว้ที่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นะ จุดเด่นจุดเน้นผมวางไปที่ หนึ่ง ห้า และเจ็ดนะครับ ผมว่าน่าจะมีให้เห็นนะ อีกจุดหนึ่ง ที่นำมาให้ท่านได้เห็น หนึ่ง ห้า และเจ็ด นะครับนี่ หนึ่ง ห้า และเจ็ด ผมจึงวางไปที่หนึ่ง ห้า และเจ็ดนะครับ อีกจุดหนึ่งที่เอามาใส่หลายสำนัก เขามองไปที่ สี่ หก และก็แปด เพราะฉะนั้นเลขเด่นนะของเล่มนี้ ผมพยายามให้มองไปที่สองเล่มนี้ ถ้าเราดูดีๆนะครับ ผมว่ามันน่าจะ มองไปที่ตรงนี้ หลักสิบวางไปที่หนึ่ง ห้า และเจ็ดนะ ของยันแดงและหน้าปก ส่วนเลขหลังอยู่ที่สี่ หก แปด เราก็จะจับชุดได้ประมาณเก้าชุดบนล่างของปากแดงศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์ของงวดวันที่สิบหกเมษายน เราจะมอง ได้จับกันได้อย่างนี้ ลองเอาไปใช้ประโยชน์นะ ถ้าหนึ่งมาอยู่ที่หนึ่ง สี่ หนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง แปด ห้ามาห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด เจ็ดมาอยู่ที่เจ็ด สี่ เจ็ด หกแล้วก็เจ็ด แปด ปากแดงศักดิ์สิทธิ์เป็นบนและล่างนะ ส่วนลูกทุ่งกองยาวเป็นล่างอย่างเดียว งวดนี้ผมว่า ไม่น่าจะหลุดจากนี้นะ รอไปปลายเทอมผมจะเอาเลขล่างลงทั้งชุดเต็ม ยี่สิบห้า ชุดหลักแล้วตัดให้เหลือ นิดเดียวนะ <laughs> โปรดติดตามชมเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ